ราคาแนวโน้มของทองคำในวันนี้นั้นมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลดลง เนื่องจากทองคำในตลาดฟิวเจอร์ งวดส่งมอบเดือนสิงหาคม ได้ปรับตัวลดลงกว่า ยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ หรือว่าปรับตัวลดลงกว่า ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ มาเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับราคา สองพันสามร้อยสามสิบสองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งราคาที่ปรับลดลงค่อนข้างที่จะมากในช่วงนี้นั้น เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ข่าวของธนาคารกลางสหรัฐที่ได้มีการประชุมกัน แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับที่ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการคงดอกเบี้ยไว้ต่อเนื่องถึง เจ็ด ครั้ง และดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับสูง สาเหตุที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูง แล้วก็ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อทองคำนั้น เนื่องมาจากว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นมองว่าตัวเลขของ เงินเฟ้อในสหรัฐยังสูงกว่าที่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ การที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากเกินไปนั้นอาจจะส่งผลให้เงินเฟ้อนั้นกลับมาได้ ธนาคารกลางสหรัฐจึงปรับมุมมองในเรื่องของการ ลดอัตราดอกเบี้ยจากเดิมที่จะลดประมาณ สาม ครั้ง เหลือแค่ลด หนึ่ง ครั้งในปีนี้ แล้วก็ค่อยลดเพิ่มขึ้นในปีหน้า ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงนั้นมีผลลบต่อราคาทองคำ รวมทั้งการคาดการณ์เงินเฟ้อที่ว่ายังไม่สามารถจะต่ำลงมาได้ ทำให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูง ก็ทำให้เกิดแรงเทขายทองคำขึ้น ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงไปกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องจับตาดูราคาทองคำในประเทศ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะปรับลดตามทิศทางของราคา ของทองคำในตลาดโลก รวมทั้งแนวโน้มของค่าเงินบาท ถ้าเกิดว่าแข็งค่าขึ้น ก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของราคาทองคำในประเทศได้เช่นกัน สำหรับราคาทองคำในประเทศเมื่อวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีการประกาศราคาทองทั้งหมด สอง รอบ เปิดตลาดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท และครั้งที่สองลดลง ห้าสิบ บาท รวมเมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท เป็นการแกว่งตัวแคบๆ เพื่อรอข่าวของการประชุมคณะกรรมการนโยบายธนาคารกลางสหรัฐ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ราคาทองคำในประเทศนั้นรับซื้อในส่วนของทองคำแท่งอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาท ขายออก สี่หมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำ ทองรูปพรรณรับซื้อ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดหกแปด บาท ต่อบาททองคำ และขายออก สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ครับ เพื่อรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับทองคำอย่างต่อเนื่อง